The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
ถ้าคุณอยู่กันหลายคน นับเพื่อนของคุณให้ดี ระวังคนเกินมาละ The Shock เอาละครับเรามากันที่เรื่องของคุณชนฮะที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าเพื่อนก็หลอกได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเมื่อสัก15ปีที่ผ่านมาสวัสดีครับคุณชน
ครับสวัสดีครับพี่ป๋องครับ
นะฮะคุณชนตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
โทรแถวสนามบินสุวรรณภูมิครับ
สนามบินสุวรรณภูมิสัญญาการรับฟังเป็นไงบ้างครับ
ชัดเจนดีครับ
ชัดเจนดีนะฮะปกติติดตามฟังเดอะช็อคเป็นประจำ
ครับ
ถ้างั้นมาคุยกันถึงเรื่องนี้หน่อยฮะเรื่องที่บอกว่าเพื่อนก็หลอกได้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ก็คือนะครับคือสมัยยังเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับ
เคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่
อืม
ก็จะมี ของเราจะมีกลุ่มของเรานี่ก็ประมาณ20คนนะครับที่
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มที่สนิทกันมากแล้วก็รักกันมาก
อืม ครับ
ครับผม แล้วก็เหตุการณ์วันนั้นก็คือ เรานัดกันที่จะไปเที่ยวที่ เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
อืม
จะมีงาน มีดนตรีนะครับ
ครับ
เราก็ ขับรถไปด้วยกันนะครับก็คือเราจะไปกันเป็นกลุ่มขับรถไปเป็นกลุ่มซ้อนสองซ้อนสองไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็คือเราก็เที่ยวปกติพอดีเราไปเจอเป็นคล้ายๆแบบเป็นโจทย์กันเก่าสมัย เคยมีเรื่องกันบ่อยๆครับ
อืม ครับ
คือเจอกันแล้วต้องมีเรื่องกันประจำอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ คือช่วงนั้นช่วงวัยรุ่นใช่ไหมครับพี่ก็เราก็ ตอนนั้นเราจะกลับเพราะเป็นหมู่บ้านเขาเราก็เราจะหนีกลับ เราก็พยายาม รวมๆเพื่อนๆเราว่าเราจะกลับขับรถกลับ ช่วงที่เราขับรถกลับมาพอดีว่าเพื่อนผม คนชื่อโอนะครับ
ครับ
คุณโอเนี่ยเป็นคนที่เล่นนะครับเขาก็พอดีว่าเขาเพิ่งออกรถมาใหม่สมัยนั้นรถ ยี่ห้อนี้กำลังดังฮะก็เลยเขาก็เลยเอา มาบิดเล่นอะไรบนถนนช่วงที่เราหนีเขา ก็ ปกติเขาชอบเอาพี่ป๋องนึกออกไหมครับคือ
อืม
ชอบเอาขาตั้งลากพื้นให้มีประกายไฟบนถนนนะครับสมัยก่อนเด็กวัยรุ่นเขาชอบทำกันนะ ก็เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เห็นแต่แสงไฟมันอยู่ข้างหน้าเราเป็นแสง เหมือนเหล็กขูดถนนนะครับ
อืม
เราก็มองไปเอ้ยมันก็คิดว่าเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนเล่นก็ไม่ได้คิดอะไรครับพี่แล้วก็ขับมาอยู่ๆแสงก็หายไปเราก็ขับไป
ครับ
แล้วก็มีก่อนหน้านั้นเรามีน้องขับนำหน้าไปก่อนแล้วน้องก็วนกลับมาบอกว่าพี่ พี่โอรถล้มเราก็เฮ้ยล้มเหรอเพราะเมื่อกี้ยังเห็นขี่เอาอะไรลากพื้นอยู่เลยประมาณนี้ครับ
อืมอืม
เราก็ คันนี้มาเป็นข้างทางนะครับพี่มันเป็นทุ่งนานะครับ เราก็จอดดูกันเราไม่เห็นรถไม่มีรอยรถไม่มีอะไรเห็นแต่รอยขาด เหล็กรูดบนถนนนะครับ
อืม
เราก็ตามรอยไปก็มันมืดหมดครับไม่มีไฟข้างทางครับเราก็มองไปทุ่งนาแล้วก็ไม่เห็นเราก็เลยจอดรถกันบนถนนเพื่อจะเดินลงไปดูว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนหล่นไปจริงหรือเปล่าตกไปข้างถนนจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
เราก็พยายามหากันอยู่พักนึงครับแล้วก็ไปเจอ น้องผู้หญิงที่ซ้อนท้ายเพื่อนมาด้วยนะครับ
อืม
ซ้อนท้ายโอมาด้วยก็ น้องเขาสลบ เราก็เอ้าเห็นน้องแล้วแต่ยังไม่เห็นเพื่อนนะครับ ก็หากันอ๋อแล้วก็เราก็มองไปอีกประมาณอีกห่างไปอีกประมาณสัก เป็น10 เมตรนะครับก็ไม่เห็นเพื่อน นอนแต่ว่าเพื่อนยังหายใจอยู่นะครับ
อืม
โอ้ยังหายใจอยู่ เราก็ ตอนนั้นตกใจครับทำอะไรไม่ถูกก็เลยอุ้ม โอเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
อืม
ก็ เลยเอาโอมานั่งตรงกลางนะครับแล้วก็ให้เพื่อนผู้ชายคนขับผมนั่งซ้อนท้ายแล้วก็เอาโอนั่งกลางแล้วก็เอาคือขาสภาพโอตอนนั้นคือร่างกายคือแบบตัวอ่อนไปหมดนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
อ่อนหมดเลยแล้วก็ แต่รู้สึกว่าขาเขามันจะห้อยๆครับก็เลยเอาขานี้พาดไปกับแฮนด์นะครับพี่ป๋อง
โอ้ อืม ครับ
คือพี่ป๋องนึกภาพออกไหมครับคือเอาคนเจ็บไปนั่งกลาง
อืม
นะครับแล้วก็ผมนั่งท้ายแล้วเพื่อนขับแล้วก็เอาขาเนี่ยพาดไปที่แฮนด์นะครับแล้วก็เอาเพื่อนเอนตัวนอนเพื่อให้เพื่อน
ครับ อา อา
แบบเอนไปพักแล้วก็จะรีบส่งโรงพยาบาลนะครับ
อื มๆๆ
แล้วระหว่างทางไปแล้วเพื่อน ก็เงยหน้ามองหน้าผม แล้วก็พูดมาคำว่า ชน ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
ผมบอกเฮ้ยจะถึงโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ไปสู้หน่อยจะถึงโรงพยาบาลแล้ว แล้วเมื่อสุดท้ายที่เพื่อนพูดมาบอกไม่ไหวจริงๆแล้วก็เพื่อนก็เพื่อสุดท้ายพี่โอ
อืม อืม
คือโอเขาเฮือกสุดท้ายใส่หน้าผมบอกไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ครับๆแล้วก็
เพื่อ แบบ ดังมากครับแบบ เรารู้เลยเป็นเฮือกสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายที่เพื่อน
อืม ครับ
ใส่ตรงหน้าอกผมอ่ะผมภาพมันยังติดตา15 ปีพี่ป๋องมันยังไม่ลืม
คือนี่ คือเพื่อนเสียคาอกตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับพี่คือเมื่อ
โอ้โฮ
หายใจสุดท้ายครับเพื่อ
อื
คำว่าเฮือกสุดท้ายคือมันแรงมากมันดังมากครับพี่ป๋องเฮือกแบบดังดังดังจนแบบยังเต็มสองหู
มๆๆๆ ครับ อืม เหรอ โอ๊ยเอออืม
เลยครับ แล้วก็เราก็ยังไม่คิดว่าเราก็ยังปลอบใจตัวเองว่าเพื่อนไม่เป็นไรเราก็แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเพื่อนขาดใจไปแล้วเราก็พยายามปลอบตัวเองกับคนขับเพื่อนคนที่ขับบอกว่าเฮ้ยโอ้ไม่เป็นไรต้องเอาให้ถึงโรงพยาบาลเอาให้ถึงโรงพยาบาล
อืม
ก็พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ครับก็ เจ้าที่เขาก็มารับไปแต่เขา
อืม
คือเราก็ อยากคิดว่าอยากให้เขาช่วยเพื่อนมากกว่านี้คือเราก็คืออารมณ์นะครับพี่ป๋อง
อืม
เราก็ไปโวยวายทำไมไม่ช่วยเพื่อนผมเขาบอกว่าเพื่อนขาดใจมาแล้ว
อืม
เขาทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วเขาก็เอาเพื่อนไปไว้ในห้องดับจิตอะพี่ป๋อง
ครับ
คือโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ก็เขาแค่เป็นลูกกรงประตูแล้วปิดแล้วก็เพื่อนเราก็ไปเอาไปนอนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเราความรู้สึกเราตอนนั้นรู้สึกแย่มากว่าเราทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้ครับ
อืม
แล้วเราก็เห็นว่า มดอะพี่ป๋องคือ
อืม
สภาพคือตกไปทุ่งนาแล้วก็มันมีต้นมะม่วงมีอะไรเงี้ยแล้วมดยังเกาะเพื่อนอยู่ยังเข้าจมูกเพื่อนเข้าอะไรเงี้ยมันเห็นนะว่ามันเห็นหมดเลย
ครับ อ้อๆๆ ครับ เออๆ
ก็เลยตอนนี้ทุกคนก็ทำใจแล้วก็เลยก็โทรบอกทางบ้านของโอว่าตอนนี้โอเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ ก็เลย พ่อแม่โอก็เลยมาที่โรงพยาบาลแล้วตอนนั้นทุกคนมันอารมณ์ที่แบบ
อืม
ไม่อยากจะคุยอะไรกันแล้วตอนนั้นคือ
ครับ
ก็หลังจากที่ทำอะไรจากโรงพยาบาลเสร็จก็คือรับศพ จากโรงพยาบาลไป บำเพ็ญกุศลที่วัดนะครับ
อืม
ก็มันก็มีเหตุการณ์ตามมา
ครับ
อีกมากมายเลยครับพี่ป๋อง
เออๆเป็นไงบ้างอืม
เหตุการณ์แรกเลยอย่างคืนแรกครับพี่ป๋อง คืนแรก เราก็เอาศพตั้งศพไว้ที่วัดปกติคือพ่อเพื่อนเนี่ยคือเขารับราชการตำรวจนะครับผมคือเขาต่างจังหวัดก็คือจะมีการละเล่นนะครับ
อืม ครับ อืม
การละเล่นเพื่ออยู่เป็นเพื่อนศพอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็คือก็มีการเล่น บอกได้ไหม
อืมได้ครับได้ๆเรื่องปกติ
ก็คือก็มีการเล่นไฮโลไพ่อย่างเงี้ยครับพี่ป๋องก็เราก็
อืมๆ ครับ
เล่นกันตามปกติเขาเล่นปกติแต่แรกเราก็เล่นกันเองกลุ่มสองกลุ่มคือเพื่อนๆพอดีว่าทางญาติ
ๆอืม ครับ
ทาง พ่อของโอเนี่ยเขาเป็นราชการตำรวจเขาก็จะมีเพื่อนๆพวกเขามาก็เยอะเขาก็เล่นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม ครับ
ก็พอดีว่าจำนวนไพ่มันไม่พอครับพี่ป๋อง
อืม
ก็เลย แม่ของโอบอกว่า ชนไปกลับไปที่บ้านให้แม่หน่อย
อืมๆ
ไปเอาไพ่อะในห้องโออะ เอามาให้แม่หน่อยอะไรประมาณนี้ครับว่าไพ่ไม่พอเล่นแต่ผมคือความรู้สึกคือเราไม่ได้กลัวเพื่อนอยู่แล้วตอนนั้นเราไม่กลัวเพราะคิดว่าเราสนิทกันแล้วเราก็รักกัน
อืม ครับ อืม อืม
ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับน้องอีกคนหนึ่งผู้ชาย
ครับ
ไปเอากุญแจไปไขเข้าไปที่บ้านไปเอาไพ่ก็ยังคิดว่าโอ้ถ้าอยู่บ้านก็
อืม
มาบอกมาทักมาอะไรให้เรารู้แต่มันไม่มีเหตุการณ์ที่บ้านครับพี่ป๋อง
ครับ ครับ อืม เดี๋ยวนะตอนนั้นนาทีนั้น timing นั้นชนก็ไม่ได้กลัวใช่ไหมครับ
ไม่กลัวครับคือไม่กลัวเลืยคือสนิทกันมากครับพี่ป๋อง
อ ม ครับครับ
ก็คือหลังจากคือผมคิดว่าถ้าเกิดจะเจอน่าจะเจอที่บ้านแต่ที่บ้านไม่เจอครับพี่ป๋องก็หลังจากที่ผมเอาหยิบตลับไพ่ที่เตียงเขา
อืม ครับ อา
เพื่อจะกลับมาที่วัดมาให้แม่เขา
ครับ
ก็ระหว่างที่กลับมาผมก็เห็นคนในศาลาที่ไว้ศพอะครับทำไมคนเขามุงกันเยอะเยอะมากเลยผมก็เอ๊ะเขามุงอะไรทำไมเขาเล่นวงใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะเล่นไฮโลหรือเปล่าทำไม
อืม ครับ
คนยืนเยอะแต่เขาแหวกเข้าไปดูไม่ใช่ครับพี่
อืม
ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ย ถูกโอเข้าครับเข้าสิงนะครับ
หืม ถูกโอเข้าสิงอะฮะ
ครับผม
เออเป็นไงครับ
ก็คือเหตุการณ์คือน้องคือตอนที่เข้าผมไม่อยู่ผมยังอยู่ที่บ้านโอเพื่อไปเอาไพ่กลับมาใช่ไหมครับเข้าไประหว่างนั้นผมก็แหวกเข้าไปดูน้องผู้หญิงปกติเขาจะเรียกผมว่าพี่
อืมอืม ครับ อืม
จะเรียกผมพี่ชนพี่โอพี่อะไรอย่างนี้ทุกคนก็เป็นน้องผู้หญิงที่เป็นน้องในกลุ่มครับ แล้วอยู่เขามองหน้าผมแล้วเขาพูดผมว่าไอ้ชน เอาน้ำกูกินหน่อยดิ
อืม
ครับผมก็เฮ้ย มันจริงหรือเปล่าเนี่ยมัน
อืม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 
แล้วก็เลยถามน้องคนนั้นชื่อหมวยนะครับบอก
ครับ
หมวย เอาดีๆ
อืม
ใครเนี่ย
อืม
เขาก็ยังย้ำคำเดิมว่าไอ้เรียกผมว่าไอ้เหมือนเดิม
ครับ อ่า
ผมก็บอกเฮ้ย บอกอยากกินน้ำ
ครับ
เอาน้ำผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยยื่นให้เป็นน้ำขวดโพลิสน้ำขวดขุ่นนะครับยื่นให้
อื ม ครับครับตอนนั้นเสีย
เขาก็ยก
งเปลี่ยนไหมฮะชน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเสียงจะแข็ง
จากเสียง จากเสียงผู้หญิงเป็นเสียง
เสียง เป็นเสียงแข็งๆครับ
อืม
แต่ผู้ชายเลยก็ไม่ใช่ครับแต่เป็นเสียงแข็งๆนะครับ
ครับครับ อ่า
ก็ปกติน้องคนนี้จะเป็นคนที่พูดเพราะครับพูดเพราะจะเรียกพี่ทุกคำแต่ว่าเขาก็มาว่า
ครับครับ อ่า
ไอ้ผมก็เอ้ยมันไม่ใช่ก็ขอน้ำให้
เออ
ผมก็ยื่นน้ำให้ขวดหนึ่ง
ครับ
พอให้น้ำไปขวดหนึ่งเขาก็ยกเสร็จปุ๊บบอกว่า กูอยากถ่ายรูปกับเพื่อนๆ
อืม
เขาบอกว่า
กูอยากถ่ายรูปกับเพื่อนๆ
ครับ
เออเออ
ผมก็บอก ใช่ผมก็เลยคือตอนนั้นคือรักเพื่อนแล้วก็อาจจะความรู้สึกว่าน้องแกล้งหรืออามหรือเปล่าผมก็บอกว่าไอ้หมวยถ้าไม่ใช่โอนะพี่เตะนะ
เออ เออเออเออ อืม เออ
ผมพูดอย่างนี้เลยผมบอกว่า
ครับ
กูเองกูอยากถ่ายรูปกับพวกเพื่อนอยากถ่ายรูปกับมึงกูอยากถ่ายรูปกับพ่อแม่
เฮ้ย โอ้โห
คือตอนนั้นแม่เขาช็อกไปแล้วตอนที่ผมมาที่วัดนี่คือแม่เขาช็อกแล้วซึ่งแต่รู้ว่าลูกเข้าคือเขาก็ช็อกไปเลยแต่พ่อเขายัง
เดี๋ยวนะ แสดงว่าณตอนนั้นสถานการณ์อีนุงตุงนางเลยดิ
ครับ ใช่ครับก็คือทุกคนเหมาะ
วุ่นวายเลยดิ
วุ่นวายครับก็คือแตกตื่นกันแต่
โห เออ
ผมเองก็คือตอนที่ตอนเข้าแรกๆผมไม่อยู่ไงครับก็มาตอนที่เขามุงกันแล้วก็เลยก็ถามเขา
ครับ เออ แต่ว่าตอนนั้นแม่ของน้องเนี่ย
ช็อกไปแล้ว
ช็อกไปแล้วเป็นลมไปแล้วอืม
ครับ เป็นลมไปแล้วครับรู้ว่าโอกลับมาครับ
อืม ครับเออ
ก็หลังจากที่ขอถ่ายรูปผมก็ถามว่า
ครับ อืม
เออใช่จริงเปล่าเขาบอกว่าเออกูเอง
ครับ เออ
ขอถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปกับเพื่อนๆมันได้เวลากูแล้วเขามารับกูแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็ผมก็ตอนนั้นทุกคนแบบทุกคนก็ร้องไห้อะครับแต่ถ่ายรูปด้วยความยืนร้องไห้ไม่ได้มีความสุขคือทุกคนแบบน้ำตาคลอร้องไห้ถ่ายรูปกับเพื่อนแล้วเขายังทำท่าชู2
เออ เออ เออเออ ครับ
นิ้วครับ
เดี๋ยว
คือท่าประจำของเขาเลยคือถ่ายรูปทุกครั้งเขาสู้ตายท่าสู้ตายครับ 2 นิ้วตลอด
เดี๋ยวนะ นี่เรื่องจริงใช่ไหมฮะชน
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
คือ
100% ครับนี่15 ปี15
ทุกคน
ปีที่ผมยังจำอยู่ในใจ
เฮ้ย ขนลุกเดี๋ยวก่อนนะคือทุกคนก็ทำตามที่เขาขอคือยืนถ่ายรูปพร้อมกับน้องที่โดนเข้าถูกไหม
ครับ ครับน้องหมวยครับ
น้องหมวยเนี่ยนะฮะทุกคนก็ยืนแต่ว่าโอเคภาพมันคงไม่ได้ออกมาแบบมีความสุขหรอกก็คงจะเปื้อนคราบน้ำตาคงไม่ได้ยิ้มกันแบบมีความสุขจริงๆนะฮะแต่ระหว่างนั้นคือน้องหมวยเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ขณะที่มีร่างของโอสิงอยู่นี่นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปหมู่กันแล้วก็ยังชูท่า2 นิ้วซึ่งเป็นท่าประจำของเขาด้วยแหละฮะ
ครับ ใช่ครับมีเขาคนเดียวที่ยิ้มแล้วก็ชูสองนิ้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
เออ อ่ะแล้วยังไงครับ
แล้ว หลังจากตรงนี้ไปเขาบอกว่าเขาได้เวลาที่เขาจะไปแล้วจะมีคนมารับก็คือ
อืม ครับ เออ
จะศพนี่จะไว้3 วันก็ยังเหลืออีก 2 คืนนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็หลังจากนั้นไปปุ๊บเขาก็ยิ้ม แล้วเขาก็
อืม
อยู่ๆเขาก็นิ่งไป
ครับ
นิ่งไปทุกคนก็คิดว่าเขาคงไปแล้วคงไม่มีอะไรอีกแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ 12
ครับเออ
พออีกวันที่ 2ช่วงสาย
อืม
ของวันที่2ที่เอาศพไว้ที่วัด
ครับ
วันที่2กลุ่มที่ มีเรื่องกับเราตอนคืนเขา
อืมอืม ครับ
มากันหมดเลยครับมาขอไหว้ศพมาขอขมาศพถามเฮ้ย
เหรอ อืม
เรายังว่าโกรธอยู่ว่าเมื่อคืนยังไล่เราทำให้เพื่อนเรา รถล้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็โกรธกันก็จะมีเรื่องกันอยู่วุ่นวายอยู่พักหนึ่งในวัดเขาบอกเขามาขอโทษมาขอขมาเมื่อคืนเนี้ยไอ้โอ๋ไปเล่นงานกูพูดอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ อ่า เล่นงานยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้ครับพี่ป๋องคือ
อืม
ก็เล่าให้ฟังคือหลังจากให้เขาเข้าไปขอขมาศพไหว้ศพแล้วเขาก็ออกมาเล่าฟังว่าเมื่อคืนเนี้ยป๋อง
ครับ
พี่ป๋องคือโอ๋เนี่ยไปเรียก คนที่ มีเรื่องกันเนี่ยเขาชื่อบาส
อ่า
ไปยืนหน้าบ้านบ้านบาสอาจจะมีบ้านเป็นบ้านสองชั้น
ครับ
ไปยืนหน้าบ้านแล้วก็ชี้ไปที่บ้านบาสเรียก
อ่า
ไอ้บาสไอ้บาส แต่ครั้นี้บาสอ่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นใครเรียกเขาก็ออกจากระเบียงบ้านมาเปิดดู
อ่า ครับ
แล้วเขามาเห็นโอ๋ยืนชี้หน้าเขา
โอ้ย
คืนที่หลังจากที่เข้าคืนแรกเนี่ยครับคืนนั้นอ่ะแต่วันที่สองเนี่ยที่เขามาที่วัดเนี่ยตอนสายเนี่ยเขามาขอขมาศพแล้วเขามาเล่าฟังว่า
อ่า ครับ
โอ๋เนี่ยไปยืนชี้หน้าเขา
เหรอ
มาเรียกชื่อเขาบอกว่าไอ้บาสไอ้บาส
โอ้
แล้วบาสเขาก็ออกมาดู
ซึ่งบาสรู้อยู่แล้วว่าโอเสียแล้วถูกไหม
รู้ครับรู้แต่ทีแรกก็ไม่ได้มาครับ
โอ้โห อ่า
ก็ นี่คือเหตุการณ์
ครับ
นี่เขาก็มาขอโทษขอขมาเราก็ไม่โกรธกันแต่ตอนแรกคือมันก็มีช่วงชุลมุนที่หนึ่งที่
อ่า อืม ครับเข้าใจเออ
อารมณ์ตอนนั้น
วัยรุ่นอืม
ก็ครับ พอหลังจาก วันที่สองแล้วคืนที่สอง
ครับ อืม
คือผมก็คือรักกันมากครับก็เสียใจก็เราก็นั่ง
ครับ
มันจะมีต้นหูกวาง
อ่า
ฮะอยู่ตรงข้างศาลาศพก็อยู่ด้านในนะก็เราก็นั่งกินหน้าศาลาผมก็ทุกคนก็ไม่มีอารมณ์จะกินอ่ะคือ
ครับ อืม ครับ
ผมอยากเมาคือผมเสียใจผมก็ซื้อเครื่องดื่มมานั่งดื่มซื้อเบียร์นะครับมานั่งดื่มผมก็ไม่มีใครกินด้วยเลยเรียกใครก็ไม่มีใครกินผมก็คือว่าความที่รักเพื่อนก็รู้ว่าเพื่อน
อืม ครับ อืม ครับ
คือเพื่อนกินคือโอรู้ว่าโอกิน
อ่า
ผมก็เลยไปเคาะ ที่โรงโอ
อ่า
บอกโอ มึงกินกับกูได้ไหม
ครับ
ครับคือเราไม่กลัวผมไม่กลัวอยู่แล้วพี่ป๋องคือเรารักกันมาก
อืม ครับ
แล้วผมก็กลับมานั่งที่เดิมพี่ป๋องเชื่อไหมต้นหูกวางอยู่ๆอ่ะ
อ่า
ตอนคืนลูกหูกวางตกใส่หลังคาที่ผมนั่งอยู่ป้อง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 
โอ้ย
ทุกคนตกใจแบบ
เฮ้ยเป็นพี่พี่ก็ตกใจเออ
บอกมึง ครับมึงเรียกทำไมมึงเรียกทำไมอย่างเงี้ยทุกคนที่นั่งอยู่ด้วยบอกมึงจะเรียกมันมาทำไมเรียก
เออ
บอกก็มึงไม่กินกับกูผมก็เลยพูดคือศัพท์อย่างเงี้ยคือในกลุ่มเพื่อนนะครับก็
อ่าเข้าใจฮะอารมณ์นั้นเลยฮะอืม
นะครับผม ทุกคนบอกมึงจะเรียกมาทำไมทุกคนไม่อยากให้ผมเรียกแล้วผมบอกเอาก็มึงไม่กินกับกูผมก็เลยไปเรียกเพื่อนมาเพื่อจะมากินด้วย
ครับ อ่า ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะพี่ย้อนนิดนึงขณะที่ไปเคาะนี่เดี๋ยวลองทำเสียงเคาะได้ไหมครับว่าตอนนั้นเคาะเรียกยังไงอ่ะ
ผมก็ ที่ข้างโรงผมก็
อ่า
โอ้โอกินเบียร์กูหน่อย
เคาะไงฮะเคาะแบบเคาะลงเลย
ก็ ป๊อกป๊อกป๊อกที่ข้างโรงนะครับ
ป๊อกป๊อกป๊อกไอ้โอ
ครับ
มากินเหล้ากับกูเงี้ยเหรอ
ครับ
โอ้โห อืม
ก็พอดีผมก็หลังจากที่ผมเดินไปเคาะแล้วผมก็กลับมานั่งที่เดิม
ครับ เออ
แล้วผมยังไม่ทันรินเบียร์ลงแก้วเลยแล้วลูกต้นลูกหูกวางนะที่อยู่หลังคาเนี่ยอยู่ๆก็ตก
ครับ เออ
โอ้โหเต็มหลังคาเลยปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
แล้วทุกคนก็ตกใจนะครับที่นั่งอยู่ด้วยกันก็ทุกคนก็เลยว่าผมว่าไปเรียกทำไมเรียกมาทำไมอย่างเงี้ย
เออเออ อืม ครับครับเออ
ก็บอกว่าก็ เพื่อนกูยังไม่ได้กินอ่ะ
อืม
ก็มึงไม่กินอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยกับเพื่อนไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แต่ก็ คืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่ว่าหลังอีกคืนที่สามตอนเช้าแม่เขาพ่อแล้วก็พี่สาวเขาก็
ครับ
เข้ามาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนน่ะโอ้กลับมาอาบน้ำที่บ้าน
อืม ครับครับ
เห็นแต่ช่วงล่างเห็น
เหรอ
ลูกพัดตัวมาอาบน้ำอย่างเงี้ย
โอ้ยอืมอืม
เขากลับเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ คืนแล้วพอคืนที่สามวัน
ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีที่วันจะเผาครับ
เออ
เขาก็มาอีกครับพี่ป๋อง
มายังไงฮะ
มาเข้าน้องหมวยคนเดิมเลยครับ
เข้าน้องหมวยอีกแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ครั้งแรกตอนเข้าน้องหมวยอะตอนหมวยมันฟื้นขึ้นมามันจำเหตุการณ์ได้ปะ
ตอนนี้ หมวยบอกไม่รู้ เรื่องราวไม่รู้อะไรครับแต่ หมวยได้ยินว่าเราคุยกันแต่ไม่รู้ว่าคุยกับใครแต่เขาพูดไม่ได้เขาตอบสนองอะไรไม่ได้แต่เขารู้ว่าเราคุยได้ยินเราคุย
อ่า ครับ เหรอ อืม
ครับเขาได้ยินเขาบอกว่าพี่คุยอะไรเขาได้ยินแต่เขาขยับเขาอะไรไม่ได้เขาบังคับตัวเองไม่ได้
เหมือน ครับ เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าหมวยนี่มันคงจะเป็นคนที่จิตใจคงจะจิตอ่อนนะ
จิตอ่อน ครับ
แล้วก็มาเข้าหมวยอีกอะฮะ
ครับก็คือวันที่จะเผาคือจะเผาวันนี้
โอ้โห อืม ครับ
ก็คือจะเผาตอนบ่าย
อืม
ของวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือคืนนั้นมาอีก
อืม
คราวนี้มาร้องไห้ไม่มาหัวเราะเหมือนคืนแรกแล้วครับพี่ป๋อง
ครับอ่าอ่า
มาร้องไห้คือจะไปจริงๆแล้วก็บอกว่า
โอ้โห เออ
ต้องไปจริงๆแล้วเขามารับจริงๆแล้วไม่ได้มาขอถ่ายรูปอะไรนะครับแต่
อ่า
มาร้องไห้ร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่พูดอะไรร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
ฮือฮาฮือฮาสะอึกสะอื้นอืม
ร้องไห้แล้วก็ ครับ ครับ คือจะไปจริงๆแล้วครับก็ร้องไห้อย่างเดียวถามก็ไม่พูดอะไรก็
ครับครับ อ๋อ อ๋อ
ไม่พูดไม่อะไรร้อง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 แล้วก็
เหรอ เออ
แล้วประโยคสุดท้ายที่บอกว่าคือเมื่อก่อนนี้เขาชอบใส่นาฬิกาคือ
ครับ
เป็นยี่ห้อบอกได้ไหมครับพี่ป๋อง
อ่าครับครับ
เป็นยี่ห้อ G-Shock เมื่อก่อนดังมากครับที่เขาคือเขาขอบอกว่าขอนะอย่าถอด
อืมอืม อ่า
ครับเขาบอกว่าขออย่าถอดหมายความว่าให้ใส่ไปกับโลงเขา
ครับ อืม
แพี่ป๋องเชื่อไหมครับวันที่เปิดจะเผาศพเนี่ย
ครับ
เปิดโลงเผาศพ ผมไม่เคยเห็นศพที่ไหนที่จะนอนยิ้มครับพี่ป๋อง
นอนยิ้มเหรอฮะ
นอนยิ้มครับพี่
โอ้ย
เขานอนยิ้มแล้วเขาก็
เออ
แต่คราวนี้เราเขาขอว่านาฬิกาเขาอย่าถอด
ครับ
ก็แม่เขาบอกไม่ต้องให้โอไปเขาขอ
เออก็เอาอืม
เขาชอบเขารักเขามากเขาตัวนี้เขาเก็บเงินซื้อเองแล้วเมื่อก่อน
ครับ เหรอ
ใส่จีช็อคนี่คือรู้สึกว่าดูดีมากเท่อะไรเงี้ยครับสมัยก่อนครับ
อาถูกต้องถูกต้อง สมัยนี้ก็ฮิตนะอืม
เขาก็ ครับเขาก็เลยแบบว่าขอได้ไหม
อืม
อย่าไม่ต้องถอดของเขาแล้วเราก็แม่เขาก็บอกไม่ต้องถอดก็เผาไปพี่ป๋องเชื่อไหมว่าไอ้เวลาเผาเขาเนี่ย
ครับ อืมอา
5:10 5:10ผมจำไม่ได้ว่า5 โมงเท่าไหร่
ครับ
หวยออกเลขเขาเลยครับเลขนาฬิกาข้อ
เหรอ
เลขตัวเลขที่ข้อมือเขาเนี่ยครับ
อา
เขาก็เลยทุกคนก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างบางคนก็ซื้อไม่ซื้อก็แต่ก็
ครับ ครับ
มาพูดกันตอนหลังว่าเอ้ยมันเลขข้อมือเวลาเผาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอเออๆๆๆๆ
แล้วก็คือก็เผาไปก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรก็คือ
ครับ
จะสุดท้ายก็คือจริงๆพี่ป๋องรู้ไหมว่าเขาบอกเป็นลางบอกเหตุไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะตายคือไงพี่ป๋องวันที่เขาจะไปตายคืนนั้น
อืม ครับ
ก็เราก็ คือเขาสมัยก่อนเขาไม่มีคำว่ากิ๊กใช่ไหมครับพี่ป๋องก็คือ
ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีคำว่ากิ๊กมีกิ๊กอะไรเงี้ย
มีกิ๊กกิ๊กอาๆอืมอืม
ครับผมก็คือเราผมไปกับเขาเพื่อ
ครับ
ไปโกหกเมียเขาว่าเนี่ยก็ไปงานบวชเพื่อนอีกคนนึงนะแต่ไม่ต้องไปหรอกมอไซค์มันไม่พอ
อืม ครับ
คน ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
อืม
ให้ผมซ้อนท้ายไปด้วยก็จะไม่เอาเมียไปแต่จะไปเอาผู้หญิงคนอื่นไปอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ อา
ก็ เราก็ผมก็ ยอมรับว่าก็ผิดช่วงนั้นก็คือไป
ครับ
ช่วยร่วมโกหกเมียเขาด้วยก็
อื มๆๆ
เลยบอกว่าไม่ ไปกับพี่เองไปกับพี่เองไม่มีอะไรก็ระหว่างที่นั่งกินอยู่พี่ป๋องก็คือต่างจังหวัดนะพี่ก็กินเหล้าขาวน้ำแดงนะครับ
ครับครับ อืม ครับเหมือนกันอืม
ก็ ครับก็พอดีผมมาไปเห็นต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งครับหน้าบ้านเขาที่นั่งกินอยู่เนี่ย
ครับ อืม
มันต้นเตี้ยๆผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยโอขอมะพร้าวกินลูกดิ
อืม
อะไรเงี้ยบอกแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่า มะพร้าวต้นนี้เขาไม่ได้มีไว้กินเขามีไว้ล้างหน้าผมก็ล้างหน้ามึงอะดิอะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อล้างหน้าศพอุ๊ย
คือ เขาบอก
เหมือนเป็นลางอืม
ผมว่า ใช่คืนที่จะนั่นน่ะคือเขาบอกว่า
ครับ
มะพร้าวต้นนี้ไม่ได้มีไว้กินเขามีไว้ล้างหน้าผมก็เลยแบบสวนกลับไปไงผม
เออๆ ครับ
รู้มันไม่ใช่เราจะพูดเล่นอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาไว้ล้างหน้ามึงสิอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เราก็นัดกันทุ่มนึงนะครับคือย้อนกลับมานะครับวันที่จะไป
เออ เออๆๆ ครับ อืม
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยก็คือ
ครับ
ย้อนกลับมาคือวันที่จะไปตอนทุ่มนึงผมก็ ไปหาเขาไปรอเขาเดินไปหาเขาที่บ้านเพื่อจะรอจะไปกับเขาคือจริงๆแล้วผมก็มีรถผมแต่คือหลอกเมียเขาว่าผมจะซ้อนท้ายไปแต่ผมก็ต้องเดินจากบ้านผมไปบ้านเขาก็คือไม่ไกลกันนะก็ไปถึงก็ผมก็เห็นเขากำลังแต่งตัวอยู่เขาก็บอกว่า
อืม ครับ อืม
เมียเขาบอกนี่พ่อเสื้อพ่อเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้ซักเลยเนี่ยพี่ดูพี่โอ๋ไปใส่ดิเสื้อใหม่เลยคือพ่อตาเขาซื้อเสื้อมาใหม่แต่พ่อตาเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านพ่อเขาขับพวก10
อืม
ล้อออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ ก็พ่อเมียนะครับพ่อตาเนี่ยครับ ก็ซื้อเสื้อใหม่นะเขาก็เอาเสื้อพ่อตามาใส่แล้วอยู่ๆก็บอกให้เมียเขาแต่งหน้าให้หน่อย
อืม
พี่โอพี่ป๋องบอกว่า เอ้ยมนแต่งหน้าให้พี่หน่อยแต่งหน้าขาวๆเลยทาปากให้พี่ด้วยทาลิปแดงๆคือเหมือนแต่งหน้าศพอะครับพี่ป๋อง
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยให้เมียแต่งหน้าด้วยเหรอบอก
อืมอืม
แล้วเขาบอกเมียว่า
ครับ
พี่ก็บอกเมียเขาจะไปด้วยบอกพี่ไปด้วยดิไปด้วยแต่เขาบอกว่า
อืม
ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่จะไปพี่ไปครั้งสุดท้ายแล้วพี่ไม่ไปแล้วพี่จะไม่ไปแล้วพี่จะไม่เที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม อืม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 
เนี่ยครับ
ครับ
คือเรื่องราวครับพี่ป๋อง
เออมันมีเหมือนกับเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนลางสังหรณ์หลายๆอย่างก่อนที่จะเกิดเรื่องก่อนที่จะไปเกิดอุบัติเหตุถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออนี่คือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียคาอกเราเลย
ครับ
เออไอ้ที่ว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายนี่มันดังจริงๆเลยใช่ไหมฮะชน
15 ปีครับพี่ป๋องที่มันยังอยู่ในสมองครับพี่
มันดัง
มันเฮือ
คือ มันเฮือกอือหือ
กที่แบบว่า เฮือกแบบว่าสุดท้ายแล้วคือมัน
เออ
โอ้โหพี่มันลดจมูกลดคอผมื
ครับ อ ม
มัน
ครับแล้วพี่เชื่
อยู่ในความทรงจำนะครับ
อว่าสิ่งนี้นะฮะมันจะอยู่กับชนไปตลอดทั้งชีวิตนะฮะ
ครับ
จริงๆคือไอ้ความรู้สึกเนี้ยพี่ว่ายังไงก็ลบไม่ได้ชนต่อให้มันจะผ่านไป10
ใช่ครับพี่
ปี20 ปีพี่ว่ามันจะอยู่ใน memory ของเราตลอดกาล โอ
ใช่ครับทุกวัน้นี้ก็ยังอยู่ครับพี่
ครับพี่ถามนิดนึงฮะ ย้อนกลับไปตอนถ่ายรูป
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเอ้ยถ่ายหนึ่งรูปอาการเสียถ่ายสองรูปสามรูปณตอนนั้นเนี่ยนะฮะที่วิญญาณของโอเข้าสิงหมวยเนี่ยแล้วถ่ายรูปแล้วชูสองนิ้วเนี่ยนะฮะอาจเหมือนขำว่าฟังแต่จริงๆณสถานการณ์ตรงนั้นผมว่ามันไม่ขำเลยนะ
ครับ
มันไม่ขำนะฮะ
พี่ มันถ่ายพร้อม รอยคราบน้ำตามันไม่ได้มีรอยยิ้มนะครับพี่คื
เออ คราวนี้ถ่ายกันกี่รูปอะครับ
อผมตอนล้างรูปอะไรผมก็ไม่ได้ไปดูนะครับพี่คือ
เออเออ
เราไม่ได้ไปสนใจคือสนใจแค่ว่า
ครับ
เพื่อนอยากถ่ายรูปเราก็ถ่ายแต่ว่าถ่ายด้วยความที่ว่าเราเสียใจว่า
อื ม ครับ
นี่จะเป็นครั้งถ่ายครั้งสุดท้ายกับเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ครับตอนนั้นถ่ายไปกี่รูปไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า แล้วรูปเนี้ยนะฮะมันผ่านกาลเวลามาพี่เข้าใจแล้วรูปเนี้ยมันยังมีคนเก็บไว้ป่ะ
ก็ยังเป็นที่บ้านเขาครับเป็นแม่กับพ่อเขาเก็บ
ในรูปก็จะเป็นเหล่าบรรดาเพื่อนฝูงเหล่าบรรดาญาติแล้วก็มีรูปของหมวยชูสองนิ้วซึ่งในรูปนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่นี่คือไม่ใช่หมวยนะฮะข้างในเนี่ยเป็นโอนะฮะ
ใช่ครับ และยิ้ม ครับ ครับ
รูปนั้นยังอยู่อะฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ที่บ้านเขาครับ
โอ้ย อยากเห็นจังเลยอะ
และ เป็นรูปที่ชูนิ้วสองนิ้วแล้วก็ยิ้มด้วยครับค่ะทุกคนเป็นคนเดียวที่ยืนตรงกลางและยิ้มและชูสองนิ้วคนอื่น
คนเดียว คนอื่น หน้าเศร้าหมด
ทุกคนเศร้าหมดครับ
อืมอืมครับแล้วก็ไอ้ตอนที่เขาบอกว่ามีคนมารับเขาอะมีใครถามไหมครับว่าใครมารับมาอยากรู้จังเลยอะ
คือตอนที่หลังจากที่เราทำบุญ100 วันนะครับ
ครับ
พี่ป๋องก็คือเรานั่งคุยกันคือแม่เขานี่เสียใจมากเพราะว่า
อ่า
พวกผมจะกินนอนอยู่ที่บ้านเขานะครับก็คือ
อืม ครับ
จะนัดกันอะไรหรือไงก็ต้องไปบ้านเขาก็แม่เขาเล่าให้ฟังว่าสมัยตอนที่
ครับ
โอเนี่ยเขายังไม่เกิดเนี่ยเขามีพี่สาวอีกคนนึง
อ่า ครับ
ครับ พี่แอมเนี่ยคือเขามีพี่สาวชื่อแอมแล้วเขาก็บอกว่าพ่อเขาเนี่ยอยากได้ลูกผู้ชาย
อืม ครับ อืม
พ่อเขารับราชการตำรวจก็
ครับ
อยากมีลูกผู้ชายอยากให้ลูกชายเป็นทหารหรือเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปขอ
อืม ครับ
อันนี้หลังจากที่ทำบุญ100 วันไปแล้วนะพี่ป๋องก็คือแม่เล่าให้ฟังว่าคือเคยไปขอ
อืม ครับ
กับพระที่เขาธุดงค์อยู่เนี่ยครับ
อ่า
ไปขอว่าอยากมีลูกชายอยากมีอะไรอย่างเงี้ย
เหรออืม
ครับ
เออ
แต่ก็ ก็รู้
ไม่รู้ว่าใครมารับอะไรยังไง
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นพระเป็นยมทูตยมพบาลอะไรไม่รู้
แต่ ครับแล้วตอนนั้นคืออารมณ์นั้นมันไม่ได้ถามว่าใครมารับแต่
อ่า
คืออารมณ์มันแค่ถามเขาพูดมาเองว่า เขาจะไปแล้วอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
คืออารมณ์แค่ว่าอยากถ่ายรูปกับเพื่อนอยากถ่ายรูปกับพ่อแม่
เออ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 นะฮะ
ถ่ายรูปกับครับประมาณ
เอออยากเห็นไงว่าณมโนตรงนั้นของเขาอ่ะเขาเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆที่เหมือนจะมารับเขาอ่ะก่อนที่จะถ่ายรูปกับเพื่อนอ่ะนะครับหลังจากนั้นนะชนหลังจากเหตุการณ์ที่ชนเล่ามาทั้งหมดแล้วทำการฌาปนกิจทุกอย่างละจากวันนั้นนะฮะไม่เจอเขาอีกเลย
ก็ บอกว่าเจ้าที่บอกว่าคือเขาจะกลับไปอาบน้ำเขาเป็นคนที่ว่าถ้าไปเที่ยวไหนกลับมาเขาต้องเข้าห้องน้ำอาบน้ำ
อืม ครับ อ่า
คือช่วงแรกคือว่า คือแม่เขาเหงาตอนช่วงโอเสียใหม่ๆก็คือจะรับลูกสะใภ้เข้าไปอยู่บ้านด้วยเป็นนอนที่ห้องที่บ้าน
อืม ครับ อืม
โอนะครับแต่เขาจะเห็นไม่บ่อยคือว่าโอจะอาบน้ำเวลาเนี้ยครับมาจะเห็นข้างล่างมา
ครับ อ๋อ
นุ่งผ้าเช็ดตัวเดินผ่านให้เห็นแค่วุบแวบวุบแวบอย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับ แค่นั้น โอ้แต่ว่าไม่ได้ไปหลอกหลอนเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่มีละ
แล้ว ก็มีแค่ช่วงที่ว่าไปชี้หน้าบาสแล้วไปตะโกนด่าบาสนะครับ
อ่า อ๋อช่วงที่เขาเสียใหม่ๆว่างั้นเถอะ
ช่วงที่เสียครับ
อืมโอ้โหเรื่องนี้นะฮะอยากจะบอกว่าชนผมเชื่ออย่างที่ชนเล่าจริงว่าฟังนะครับน้องน้องเล่าแบบคือเล่ามาจากความจริงอะนะฮะเขาก็จะเล่าเป็น
ครับจากใจอันนี้จากใจเลยครับ
เล่ามาจากใจฮะเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าคืนนี้ชนมาปิดท้ายให้เดอะช็อคของพี่ป๋องได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆฮะพี่ฟังไปน่ากลัวด้วยฮะเอาบางช่วงยอมรับเลยว่าเฮ้ยงงมากที่บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปสิงหมวยก็คือโอเนี่ยนะฮะแล้วขอถ่ายรูปแล้วชูสองนิ้วว่ามันเหมือนขำแต่มันเป็นขำที่ขนลุกนึกออกไหม เฮ้ยน่ากลัวมากเรื่องนี้ โอ้ตื่นเต้นมากๆฮะยังไงก็ตามแต่ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยกันละกัน
ครับครับ
นะฮะชนโอ้นะฮะมาปิดท้ายคืนนี้นะฮะชนขอบคุณมากๆเลยนะครับนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ครับ ครับพี่ป๋อง
ครับผมขอบพระคุณครับชน
ครับผมครับพี่ป๋อง
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะเพื่อนก็หลอกได้ฮะโอ้นี่คือความผูกพันแต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะจริงๆแล้วในช่วงชีวิตผมก็มีนะฮะตั้งแต่สมัยเรียนนะจนมาถึงตอนจบใหม่ๆนะฮะแล้วก็มาถึงยุคทำงานเนี่ยผมก็มีเพื่อนหลายคนนะที่จากไปก่อนเป็นเพื่อนที่รักกันเป็นเพื่อนที่นั่งเฮนั่งฮาเมาเที่ยวเล่นด้วยกันเตะฟุตบอลด้วยกันเนี่ยนะฮะก็มีเหมือนกันนะฮะเพื่อนที่เคยลอกเขาลอกการบ้านเขาตอนเช้าไอเพื่อนผมที่ชื่อไฝเนี่ยนะฮะนี่ก็เส้นสมองแตกนะแล้วก็มีเพื่อนคนนี้อุบัติเหตุเพื่อนคนนี้ นั่นนี่ว่าไปเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอนะ ตอนช่วงงานศพก็ไปกันหมดเนี่ยนะฮะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันอะนะเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้กลัวนะฮะเพราะว่ามันผูกพันมันรักกันมากนะครับตอนที่ไปงานศพทุกคนก็ดูเหมือนไม่เศร้าเลยซ้ำนะเหมือนเป็นงานเลี้ยงรุ่นไกลๆนะฮะคือด้วยความมันสนิทกันมากอะนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เคยถามไถ่กันในกลุ่มเพื่อนฝูงว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตายไปแล้วเนี่ยมันมาหามึงป่ะเฮ้ยมันมาเข้าฝันมึงไหมเลยแบบนี้ก็ไม่มีนะว่าฟังผมก็ไม่เคยนะฮะ นั่นคือเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้ฟังกันไปปิดท้ายในคืนนี้สมบูรณ์แบบนะครับหลายคนส่งข้อความมาบอกว่าเรื่องของพี่ชนทั้งขำทั้งหลอนสุดๆไปเลยครับ
The Shock.
The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้